แว่นตาขึ้นคราบมันคราบเหงื่อแบบนี้นะคะ เรามาล้างแว่นง่ายๆทำได้ที่บ้านนะคะ อุปกรณ์มีแค่น้ำยาล้างจานผสมน้ำเปล่าแค่นั้นนะคะ ก่อนอื่นเลย แนะนำให้ล้างมือให้สะอาดก่อน จากนั้นก็ล้างแว่นตาด้วยน้ำเปล่าก่อน ค่อยเปิดน้ำไล่คราบฝุ่นเม็ดฝุ่นต่างๆออกไปก่อนนะคะ จากนั้นค่อยเริ่มล้างที่หน้าเลนส์ตัวน้ำยาล้างจานไม่ต้องใช้เยอะนะคะ หนึ่งถึงสอง หยด แล้วตีผสมกับน้ำเปล่าได้เลยค่ะ ทำความสะอาดได้ทั้งตัวแว่น ทั้งหน้าแว่น แป้นจมูก แล้วก็ขาแว่น และรักษาค่อนข้างง่าย เน้นที่ทำความสะอาดหน้าเลนส์เป็นหลักทำความสะอาดเรียบร้อยก็เปิดน้ำเปล่าล้างอีกทีนึงนะคะแล้วก็ซับด้วยทิชชู่ จากนั้นก็ให้เช็ดหน้าเลนส์ในไปทิศทางเดียวกัน ไม่เช็ดแว่นนะคะ หลังจากนั้นก็เอาผ้าสำหรับเช็ดแว่นตามาเช็ด แค่นั้นก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แว่นตาของเราจะสะอาดใสกิ้งแล้วค่ะ ง่ายๆมากใช่ไหมคะ ใครยังไม่ล้างก็เอาไว้ล้างแบบนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง วันนี้เรานำมาฝากวิธีการล้างแว่นตาแบบใสปิ๊งเหมือนใหม่เลยนะคะ ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามเพื่อดูคลิปใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ